สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย ฮานอยนะครับฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่นะครับของวันที่ ของวันที่ สิบนะครับสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกๆคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับโอเคนะครับฮานอยวีปกติเนี่ยก็จะออกเวลาหกโมงเย็นนะ หกโมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ เวียดนามนะครับเป็นเลขจากประเทศเวียดนามนะฮานอยนะครับ เวียดนามกับฮานอยอันเดียวกันเนาะครับ ตอนนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านครับนะชวนชอบไปจากไปครับไม่ชวนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ หนึ่งกับสองนะครับเด่นนะหนึ่งกับสองนะครับ หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ต่อแปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ หกสองสองหก หกสามสามหกก็ไม่ใช่ พิมพ์ผิดนั่นน่ะนะ สองหกสองเจ็ดเอ้ยไม่ผิดหรอก <laughs> ไม่ว่าตัวเองผิดหลงหลงลืมลืมแปดสองเก้าสองศูนย์สองนะครับ สองห้าสองสิบสอง ชุดวินก็ ชุดวินก็จะเป็น หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับชุดวินนะ มานี้นะครับ อ่ะเก็บไปนะครับไม่ต้องมามอง <laughs> ไม่ต้องมามองไม่เคยเห็นคน <laughs> เหรอ <laughs> อ่าครับตามนี้นะครับขอขอบพระคุณ มากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ